โอเคครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของวันอีกแล้วนะครับผม เอาแบบเผาเป็นคนหยิ่งยโสแต่มันก็ด้วยเหตุคือ writer แฟนฟิกนะฮะนั่นแหละ <laughs> ลืม แดดก็มายิ่งมายิ่งแรงอยู่โอเคฮะวันนี้เราอะจะมาอันพูดไม่เรียกว่าเมาส์ writer fic นะฮะซึ่งโนวันอะมีอยู่จะเรียกว่าจะแยกกันนะฮะซึ่งมันก็เป็น writer เหมือนกันแต่บางคนอะเขาเขียน fic บางคนเขาเขียน ori ซึ่งมันแยกแตกต่างกันนะฮะนนก็เลยโอเคงั้นมาเมาส์ writer fic ดีกว่าเพราะว่านนอยู่กับ writer fic นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก writer fic กันเลยนะฮะชื่อเต็มของมันนะคือ writer แฟนฟิก นะฮะโอเคเรา มานั่งเมาส์กันดีกว่านั่งเมาส์แบบเมาส์ไปกันนะเพราะว่าไม่มีอะไรพูดละโอเคครับเรามาดูคนแรกกันเลยเอาแบบเผาเกรียมเลยดีไหมไม่ถึงกับเกรียมก็ได้แหละก็ถึงกับเมานะฮะคนแรกนะครับคืออยากจะบอกนะว่าคนนี้เป็นคนที่น้องว่านอะรู้จักระดับหนึ่งเลยอะระดับหนึ่ง <laughs> มันห่างเหินกันเนาะรู้จักระดับหนึ่งเลยก็คือพี่โกจานะฮะพี่โกจาเป็น writer ที่เขียนแฟนฟิกกุ๊กวีนะฮะตอนนี้เขาย้ายมั้งไม่ถึงกับย้ายแต่ก็ถึงกับเขียนอยู่นะครับผมพี่จาน่ะครั้งแรกที่เจอกันเจอในไลฟ์พี่จาน้องว่าน่ะเป็นคนที่เข้าไปหาพี่เขาเพราะว่าชื่อดีเจกับชื่อ writer มันมี sense แบบยังไงนะถ้าเป็นชื่อ writer อะจะไม่มีอีโมจิแล้วน้องก็เข้าไปเจอปุ๊บเห็นพี่จาพูด ตอนนั้นคือกลัวนะคะรู้สึกว่าเขามีผู้ติดตาม 3,500 จำได้เลย 3,500 แล้วเป็นปากกาขึ้นเลเวล 42 นั่นแหละแล้วพี่จาเป็นคนที่พูดแบบเหมือนผู้ใหญ่มากเหมือนแบบผู้ใหญ่เลย นั่นแหละฮะก็นิยายของเขานะฮะนิยายของเขาเดี๋ยวนั้นก่อนนะนี่แหละที่เราเจอกันตอนแรกอะคิดว่าพี่เขาเป็นคนที่จะเรียกว่าอะไรนะเป็นคนที่แบบแต่ไม่พูดคุยกับใครคนอื่นนะ feel ประมาณนี้พอได้รู้จักกันยิ่งขึ้นโอ้โหชอบมากเลยพี่จาล่าสุด รู้จักกันนานขึ้นอยากให้พี่เขามีลูกอยากให้พี่เขาแต่งงานแล้วก็มีลูกอยากดูลูกเขานะฮะเรื่องที่ดังๆที่สุดก็คือห่วงลูกโซ่นะฮะซึ่งเขาแต่งพี่ไฟมาก่อนไฟจะไหวได้อย่างเนี่ยฮะก็นวดไปอ่านเราก็รู้สึกว่าม่วนมากจะพูด spoil ก็ spoil ไม่ได้ก็บอกแล้วไงว่า writer ด้วยกัน spoil กันไม่ได้นะฮะแล้วก็ห่วงลูกโซ่ห่วงลูกโซ่นี่คือ <laughs> น้ำตาไหลแล้วอยากจะบอกนะว่าเราชอบเรื่องนี้มากแบบบรรยายคือคุณชายทิพรส คุณชายที่ปากรนะฮะคุณชายที่พรสของว่อนรู้สึกดีมากของกุ๊กวีนะฮะพี่เขาอาจจะเขียนของกุ๊กวีซะมากกว่านะครับผมมากกว่าอันอื่นเพราะว่าพี่เขาเป็น writer ของกุ๊กวีอยู่แล้วแต่มันก็ด้วยเหตุนั่นแหละนะก็นิดๆหน่อยๆก็อาจจะหยุดไปบ้างทำอะไรบ้างนะครับก็สามารถไปอ่านได้นะเป็นความจินตนาการที่เราชอบเรายังรู้สึกรักมันอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะอุ้ย Amazing Jingle Bell ครับต่อไปนะฮะคือ Moonflower Moonflower ที่นวลเจอครั้งแรกไม่ใช่เจอครั้งแรกนะคือแบบเข้าไปในไลฟ์เพราะว่าแอปจอระดาน่ะเป็นฟังก์ชันไลฟ์ใช่ไหมล่ะเราก็ writer คนดังๆอะไรก็มาไลฟ์พูดคุยกับนักอ่านนักเขียนด้วยกันอะไรประมาณนี้แล้วไปเจอ Moonflower Moonflower นวลน่ะจำได้นะว่าเข้าไปของเขาหรือเขาเข้ามาของมันวะก็คือแบบนั่นแหละ <laughs> ลืมแต่ตอนนี้ก็ยังสนิทกันมากเลยนะ นั่งขำมากอะ Moonflower ตอนแรกอะเป็นคนที่เสียงเล็กน่ารักมากน่ารักแล้วก็นวดคิดว่าเขาอะเป็นคนที่ลองคิดดูนะผู้ติดตามสูงๆใช่ไหมเขาจะไม่อาจพูดคุยกับใครใช่ไหมล่ะเขาแบบเราอาจจะคิดไปเองว่าเขาเป็นคนหยิ่งยโสอะไรประมาณนี้พอได้พูดคุยกับเขาโอ้ อยากจะบอกนะว่าไม่ปกติไม่ปกติกับมันเลยเราเป็นคนที่ตลกมากตลกมากตลกหมดทุกกลุ่มเลยอ่ะไม่จะบอกนะตอนแรกอ่ะคิดไว้อยู่ว่าเขาเป็นคนที่เรียกว่านั่นแหละก็คิดว่าเขาเป็นคนหยิ่งยโสแต่ความจริงคือเขาน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักคือขำมากแล้วก็กับอีกหนึ่งคนนะไม่ใช่สิเดี๋ยวเราเล่าไปกันดีกว่าพิงเบล ความจริงนะชื่อพิงเกอร์เบลนะฮะพิงเกอร์เบลที่ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร <laughs> แต่ได้ยินเขาบอกว่าเขาชอบ pink ก็เลยเติมพิงเกอร์เบลนะฮะ pink ที่เป็นสีชมพูอ่ะนั่นแหละเขาชอบมากเขาก็เลยเติมพิงเกอร์เบลไปเลยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละฮะพิงเกอร์เบลคนนี้อายุน่าจะเท่าม่อนมั้งใช่ไหมวะตอนแรกอ่ะที่ได้ฟังเขาไลฟ์นะฮะฟังเขาไลฟ์เราเป็นคนแอบซุ่มเข้าไปฟังเขาไลฟ์ใช่ไหมล่ะแล้วไปเจอเขาอุ้ยเขาตอนแรกน่ะคิดเหมือนส่วนตัวของมันคิดนะคือเขาผู้ดีเกินไปอ่ะอีจะบอกนะขอโทษด้วยนะพี่ก็เบล คือเหมือนเขาผู้ดีเกินไปอ่ะจะเรียกว่าคล้ายๆกับลูกคุณหนูอ่ะที่เราเข้าไปฟังครั้งแรกนะแล้วรู้สึกว่าเขาพูดแบบสวัสดีค่ะยังไงหรอคะหรือแบบเหมือนผู้ดีอ่ะเข้าใจเป็น feel แบบผู้ดีเลยแต่พอรู้จักกันนานๆเข้าที่มันพูดมา writer แฟนฟิกเนี่ยอยู่ในเครือเดียวกันหมดเลยนะที่รู้จักกันอ่ะอยู่ในเครือเดียวกันหมดเลยคือตลกมากตลกมากฉันไม่เคยเจอ writer ที่ตลกขนาดนี้เลยคือแบบเขาพาน่ารักอ่ะน่ารักมากถามนู่นถามนี่ถามสุดท้ายเอ้า กูคิดไปเองเหรอ ขนาดน้องว่านะที่แบบส่วนมากหนูว่าจะแยกไปเป็นออริใช่ไหม เขาก็ยังรวมกลุ่มกันได้อย่างเฮ้ยมอนมาจากกลุ่มพูดคุยกันไหมคือเขาชอบดีมาก ถ้าเป็น writer ออริอ่ะที่น้องว่านเคยเห็นมาเลยนะ writer ออริอ่ะส่วนใหญ่เขาจะไปอยู่ตัวคนเดียวมากกว่า แบบเขาจะไปจับกลุ่มที่เป็น writer แบบ writer ดังๆอ่ะนั่นแหละนะฮะก็คือพี่เขาอ่ะเป็นคนที่ดีมากเลยนะดีแบบดีจริงๆเอาล่าสุดพิงเกอร์เบลนั่นแหละเขาพาจะรวมกลุ่มแล้วพูดคุยกันสนุกมากนะฮะต่อไปนะครับผมนวลจะเรียกว่าน้อนแมวสามชั้นนะฐานอนันต์พี่เป้นั่นแหละพี่เป้ส่วนใหญ่นวลจะเรียกว่าพี่เป้มากกว่านะฮะพี่เป้ตอนแรกแชร์หมดเปลือกเผาหมดเปลือกกันเลยเหรอตอนแรกกับน้องว่านน่ะคิดว่าพี่เป้เป็นคนที่จะไฟตลอดเวลา กลัวนวลกลัวพี่เป้ที่นวลเข้าไปนะเพราะว่าคนติดตามเขาเยอะ30,000 กว่าแล้วเขาเหมือนพูดแบบเหมือนคนผ่านศึกมาแบบ4-5 แสน500,000ทวีปแล้วอ่ะทุกคนอีข่าวมันพูดนะมันตลกมากคือนั่นแหละนะฮะ4-5 แสนแบบพออยู่ไปกันไปนานๆอ๋อพี่เขาเป็นคนตลกตลกมากโดยเฉพาะเรื่องพี่บอกเอ้ยเดี๋ยวลืมไปเราต้องเอาขึ้นหนึ่งเรื่องก่อนนี่เลยของ Moonflower Moonflower ที่นวลอ่านนั้นเหรอนะอ่านที่นวลอ่านก็คือเพชรคุณนะฮะนวลอ่านแล้วรู้สึกดีมากดีชอบเลยชอบมากนะฮะแล้วก็พิงเบลที่นวลอ่านเหรอรามาศูนย์เหรอวะน่าจะเป็นรามาศูนย์แหละหรือว่าทศวรรษสหวัสดิ์วะก็สามารถไปอ่านกันได้นะฮะ โปรโมทให้แล้วนะของพี่เป้นะฮะสมบัติรัติการจำได้เลยเพราะว่าน้องว่าหนันไหลจอยครั้งแรกเขาบอกว่า leader ที่นะเขาบอกให้สมบัติรัติการก็คืออ่านนี่แหละนะครับของคุกวีของทั้งหมดคือของคุกวีนะฮะโอเคต่อไปนะครับเป็นซามอยนะฮะชื่อของเขานั่นก็คือไฮเดนเกียอีโลมเรื่องไหนวะ Tomorrow with You นะฮะเรื่องของอีโลมนะนนไปอ่านก็คือดราม่าสายนี้เป็นสายดราม่าเลยกับพี่คอตตอนน่ะก็เหมือนกันนะฮะพี่ฝ้ายเหรอพี่ว่าจำได้อ่ะอุ๋ยเผากันตรงนี้เลยเหรอซามอยน่ะภาษาเหมือนกับม่อนเลยอันว่าไทยว่าลาวอายุน่าจะน้อยกว่าน้องม่อนปีหนึ่งป่าวะหรือว่าใช่ใช่เพราะว่าเรียกพี่มูนเดี๋ยวม่อนมูนแล้วก็พิงเกอร์อายุเท่ากันใช่นะฮะรู้นะว่าพี่ใหญ่สุดก็คือพี่เป้พี่รองสุดก็คือพี่ดานะฮะนั่นแหละนะครับผมโอเคทามอยเนี่ยเป็นคนที่ฟังครั้งแรกที่ส่วนมากเขาจะขึ้นแบบแจมกันใช่ไหมล่ะฟังครั้งแรกว่าไทยว่าลาวคือกันกับม่อนเลยนะฮะพูดแบบนี้เลยตลกมากแล้วก็พี่สลีป คืออยากจะบอกนะว่าฉันไม่คิดเลยว่าพี่จะเป็นคนแบบดุอ่ะไม่คิดเลยคิดแค่ว่าเขาเป็นคนตลกตลกไปเลยพี่สลีปนะฮะเรื่อง Dragon Dust Slayer นะครับผมก็นี่แหละสามารถไปอ่านกันได้นะครับแต่ส่วนมากมันจะอยู่กับพี่จาเพราะว่าพี่จาเป็นคนที่รู้สึกว่าปลอดภัย รู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดนะฮะ นี่แหละรู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนที่พูดฉะฉานยาวมากนะฮะพาราไซที่ได้เจอกันครั้งแรกกันเหรอก็ตลกเหมือนกันพาราไซอ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่ากล้าลุยกล้าลุยนะอ่ะตอนนี้คือยังไม่ได้เจอหน้ากันหรอกแต่พูดคุยกันอยู่เดี๋ยวจะนัดไลเตอร์อีกไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรก็ขอเก็บตังค์ก่อนถ้าให้อ่านนะครับผมถ้าให้อ่านแนะนำเป็นโนเวพาวีเหรอนั่นแหละนะฮะสามารถไปอ่านกันได้นะครับผมพาราไดซ์อ่ะอุ้ยตอนแรกที่ได้เจอกันอ่ะเขาเป็นหลายๆน้องมอนเป็นหนักมากเราก็กรี๊ดมาก <laughs> ยิ่งไปชื่อของเขาน่ะชื่อเสียเพสามารถไปอ่านกันได้นะครับแนะนำโปรโมทแม่งตรงนี้เลยถ้าอยากจะบอกว่าดีมากๆเลยนะกลุ่มนี้เราก็เลยโอเครู้สึกว่าสบายใจมากกว่ากลุ่มอื่นกลุ่มที่เป็นออริแบบพูดไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ลงนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับแฟนฟิกนะถ้าใครอยากชอบแฟนฟิกชอบแบบนิยายจินตนาการส่วนเราก็ในนี้เป็นนิยายแชทนะครับนวลลืมบอกขอเป็นนิยายแชทที่เหมือนเรากดอ่านข้อความกันอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้เราก็ดีใจนะที่ได้จะตัดคลิปและมีคลิปลงนะฮะเพราะว่าไม่ได้ลงมานานมากเลยนะครับเพราะว่า1เดือนอ่ะนวดต้องอย่างน้อยจริงๆต้องให้ได้15คลิปไม่ก็17คลิปนะฮะแต่อันนี้ก็ไม่ยังได้เลยเงินก็ยังไม่ทันได้พัฒนาเลยแกสามารถไปอ่านกันได้เลยนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ว่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปคอนเทนต์อะไรอีกก็เรื่องนี้รู้แค่เราแค่นี้แหละนะเดี๋ยวตัดคลิปเสร็จก็จะส่งไปให้พี่จ้าดูนะโอไปปั่นวิวช่วยกันนะครับผมโอเคคลิปนี้บ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบาย